พี่น้องเอ๋ยเสียงโป่งล่าง
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานขอนแก่นไฟตะไลใหญ่บั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช
ทรงพลใจกลิ่น ผู้
จังหวัด คุณแม่วิทยท่านวีระดลสิรินายอำเภอกุชินารายตำบลกุดว่า ท่านเพ็ญศรีแสงดารา
สนับสนุนถ้วยรางวัลในการแข่งขันการจุดบั้งไฟตะไลแสนรางวัลชนะเลิศในกาฬสินธุ์นะคะ สวยงาม
สีทีมเนาะบัดดี้ก็ได้ยังไม่เอาเลยครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ความยาวครับ
ขบวนแห่ จุดชมขบวนแห่บั้งไฟเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่ง ก็มีรถนำขบวนแล้วก็มีป้ายขบวนนะคะก็คือป้ายขบวนก็คือ
ตลอดงาน โดยผู้จัดการดรศรีเถียร
งานประเพณีวัฒนธรรม
วิไกรพัฒน์
พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะนะคะก็คือเทศบาลตำบลกุดว่า
พร้อมบริษัทน้ำแข็งนะครับโรงงานน้ำแข็งใจดีไอ
ล้ำมียิ่งใหญ่
จำนวนหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
บุญบั้งไฟตะไลที่ให้การสนับสนุนและทีมสภาเด็กและเยาวชนของเทศบาลตำบลกุดว่า
ไพเราะเพราะพริ้งนะครับ
เป็นดนตรีสดใช่ไหมคะท่านดรเพราะว่าดนตรีของบ้านกุดว่าเรามีชื่อเสียงนะคะ นัก
For anywhere else but กุดว่านะครับอย่างที่ผมได้อธิบาย
การะนะคะซึ่ง ปูชนียวัตถุอันนี้ค่ะ
เรา เราเราจะ
เพื่อความสงบแล้วก็การประดับตกแต่งนะคะสวยงามเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะตัวนี้ก็หลายๆท่านนะคะถ้ายังไม่ได้ถ่ายภาพนี้ก็ต้องรีบถ่ายภาพนะคะเพราะว่า
ที่นั่ง เพื่อความสงบ
หลังจากที่ขบวนแห่ไปพ้นนะคะดังนั้นนะคะหากท่านอยากจะถ่ายภาพก็คือชมถ่ายภาพ
ในขบวนรถ
วิถีผู้ไทยนะคะตัวนี้ก็เป็นรถเขาเรียกว่ารถ รถพ่วงนะคะรถพ่วงลูกหลานบ้านเรานะคะ พูดง่ายก็คือบ้านคุณว่าเป็นแหล่งพลังนะคะผู้นำขบวน
ยางเทเทียแบบลมบ่กลางแล้วก็บังแสง
นะครับเราจะ ถอยขึ้นไปเลยถอยขึ้นความร่วมมือเพื่อความปลอดภัยนะครับตรงบังเกอร์ให้เด็กในที่ที่เกี่ยวข้องเท่านั้นนะครับตรงบังเกอร์
จังหวะทำ จังหวะมันยิงเพราะว่ามันใช้ความแน่นเนี่ย มันมาที่นี่แล้ว
มาแล้วคนอย่างนี้
ครับ อันนี้เป็นประเพณี บุญเดือนหก บุญเดือนหก ซึ่งเอ่อเป็นการเอ่อประเพณีบุญบั้งไฟนะครับ ซึ่งที่นี่จะแปลกกว่าที่อื่นตรงที่ว่าเป็นบั้งไฟตะไลล้านนะครับ เป็นบั้งไฟตะไลล้านที่ที่อื่นจะเป็นบั้งไฟซึ่งเป็นท่อ นะครับ ของเราก็จะ มีหลายขนาดด้วยกัน โดยเริ่มเมื่อก่อนเนี่ยก็เป็นระดับพันระดับหมื่น ไปพัฒนาขึ้นจนเดี๋ยวนี้เป็นระดับล้านและระดับล้านระดับสองล้าน ปลอดการพนันปลอดภัยแล้วก็ปลอดเหล้า นะครับเป็นประเพณี เดียวที่ว่าเป็นบั้งไฟตะไลล้านในภาคอีสานของเรานะครับก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวการกระตุ้นเศรษฐกิจบ้านเราด้วยนะครับ
ตะไลในที่นี้คือเป็นตะไลล้านนะครับมีตั้งแต่ตะไลพันตะไลหมื่นตะไลแสนตะไลล้านนะครับซึ่งปีนี้เราจัดเป็นปีที่
อะไรแสน
สี่สิบสี่ นะครับปีนี้ก็ยิ่งใหญ่อลังการพอสมควร
อะไรสิบล้านครับ
เรามีบั้งไฟตะไลสิบล้านแล้วก็มีบั้งไฟตะไลทั้งหมด ห้าสิบห้าบั้งนะครับนะครับก็มีการเข้มงวดกวดขันเกี่ยวกับการ ดำรง คงไว้นะครับการไม่ตกซึ่งมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับ
เทศกาลตะไลล้านนี่จะเริ่มตั้งแต่วันเสาร์สัปดาห์ที่สองของเดือนพฤษภาคม พี่น้องของเราก็จะมีการ จัดตลาด ถนนคนเดินลักษณะนี้นะครับเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนซื้อขายกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ว่าไฮไลท์จะอยู่ที่วันเสาร์วันอาทิตย์สัปดาห์ที่สามของเดือนพฤษภาคมผมก็อยากขอประชาสัมพันธ์ทั้งปีนี้และปีต่อๆไปถ้าไม่มี เหตุการณ์พิเศษอะไรก็อยากขอเชิญชวนพี่น้องได้มาท่องเที่ยว มีแห่งเดียวในประเทศไทยมีแห่งเดียวในโลก ผมกล้ากล้าพูดอย่างนี้นะครับ ปลอดภัยบั้งไฟจะต้องติดร่มนะครับเพื่อที่ลดอันตรายลง ขอเชิญชวนเราได้ มาชมมาเที่ยวมา กระตุ้นเศรษฐกิจให้มีความสุขในปีนี้ครับ